คุณผู้ฟังครับ ถ้าผมบอกคุณว่าบนผืนแผ่นดินน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดินแดนซึ่งผู้คนทั้งประเทศมีจำนวนไม่ถึงหนึ่งแสน มีคนไทยใช้ชีวิตทำงานและสร้างชุมชนมากเป็นอันดับต้นๆของชาวต่างชาติทั้งหมด คุณจะเชื่อหรือไม่ กรีนแลนด์ ชื่อของดินแดนนี้มักถูกจดจำในฐานะพื้นที่สีขาวบนแผนที่โลก สัญลักษณ์ของน้ำแข็ง ภูเขาหิมะ และความหนาวเย็นสุดขั้ว เป็นเหมือนชายขอบของอารยธรรม ไกลจากศูนย์กลางอำนาจ เศรษฐกิจ และผู้คน แต่ในความเงียบงันนั้นกำลังมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้น เงียบ ลึก และจริงยิ่งกว่าที่หลายคนคิด กรีนแลนด์มีพื้นที่กว่า สอง ล้านตารางกิโลเมตร ใหญ่กว่าประเทศไทยเกือบ สี่ เท่า แต่กลับมีประชากรเพียงราว ห้าหมื่น กว่าคน ตัวเลขนี้ไม่ได้เป็นเพียงข้อมูลประชากร แต่มันสะท้อนโครงสร้างของประเทศทั้งประเทศ ประเทศที่เมืองส่วนใหญ่อยู่ตามแนวชายฝั่ง ประเทศที่ไม่มีถนนเชื่อมถึงกันทั้งเกาะ ประเทศที่การเดินทางต้องพึ่งพาเรือและเครื่องบิน ประเทศที่ฤดูหนาวยาวนานกว่าครึ่งปี และประเทศที่ชีวิตประจำวันถูกกำหนดด้วยธรรมชาติมากกว่าระบบเศรษฐกิจ ประชากรส่วนใหญ่ของกรีนแลนด์คือชนพื้นเมืองอินูอิต ผู้คนที่อยู่กับทะเล น้ำแข็ง และการล่าสัตว์มาหลายร้อยปี ภาษา วัฒนธรรม และวิถีชีวิตแตกต่างจากยุโรปแผ่นดินใหญ่โดยสิ้นเชิง แม้กรีนแลนด์จะปกครองตนเอง แต่ยังอยู่ภายใต้ราชอาณาจักรเดนมาร์ก ระบบการเมืองแบบยุโรปถูกวางทับลงบนสังคมอาร์กติกดั้งเดิม อย่างระมัดระวังและเปราะบาง คำถามคือ ในประเทศที่ดูเหมือนจะปิด ในดินแดนที่ไม่เอื้อต่อการอพยพ ในสังคมที่เล็กและหนาวเย็นเช่นนี้ ทำไมคนต่างชาติจึงเข้าไปอยู่ได้ และยิ่งไปกว่านั้น ทำไมคนไทยจึงกลายเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มองเห็นได้ชัดเจน คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความบังเอิญ แต่อยู่ที่โครงสร้างลึกของประเทศนี้ กรีนแลนด์ขาดแรงงาน ไม่ใช่เพราะไม่มีคน แต่เพราะคนท้องถิ่นจำนวนมากไม่เลือกทำงานบางประเทศ งานบริการ งานโรงแรม งานร้านอาหาร งานแปรรูปอาหารทะเล งานที่ต้องทำซ้ำ หนัก และใช้ความอดทน ในประเทศที่รัฐสวัสดิการค่อนข้างเข้มแข็ง แรงจูงใจในการทำงานลักษณะนี้ไม่ได้สูงพอสำหรับคนท้องถิ่นจำนวนหนึ่ง ช่องว่างนี้ไม่เคยหายไป มันเพียงรอใครบางคนเข้ามาเติม และตรงนั้นเอง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มปรากฏบนแผนที่อาร์กติก ฟิลิปปินส์ ไทย ประเทศที่ผู้คนคุ้นเคยกับงานบริการ คุ้นเคยกับการย้ายถิ่น และคุ้นเคยกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในดินแดนที่ไม่ใช่บ้านเกิด กรีนแลนด์ไม่ได้เปิดประเทศอย่างเป็นทางการ แต่ระบบแรงงานภายใต้เดนมาร์ก เปิดช่องให้บริษัท โรงแรม และธุรกิจสามารถจ้างแรงงานต่างชาติได้ หากไม่สามารถหาคนในประเทศทำงานนั้นได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง เมื่อแรงงานต่างชาติกลุ่มแรกเข้ามา เครือข่ายเริ่มก่อตัว คนรู้จักแนะนำกัน ข้อมูลปากต่อปากไหลข้ามทวีป จากยุโรปเหนือสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรีนแลนด์เริ่มไม่ใช่แค่ดินแดนน้ำแข็ง แต่เป็นโอกาส และในบรรดาคนจากเอเชีย คนไทยกลับเป็นกลุ่มที่ยืนระยะได้ยาว ปรับตัวได้เร็ว และเริ่มฝังรากในเมืองสำคัญ ตัวเลขคนไทยอาจดูเล็กหากมองจากมุมของโลก แต่หากมองจากมุมของกรีนแลนด์ มันคือชุมชนที่ไม่อาจมองข้าม คำถามที่สำคัญกว่าคือ พวกเขาไม่ได้แค่ไปทำงาน แต่กำลังเข้าไปอยู่ เข้าไปอยู่ในระบบเศรษฐกิจ เข้าไปอยู่ในเมือง เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนที่นั่น นี่ไม่ใช่เรื่องของการท่องเที่ยว ไม่ใช่เรื่องของการผจญภัย และไม่ใช่เรื่องโรแมนติก แต่มันคือเรื่องของแรงงาน โครงสร้างประชากร และการเคลื่อนย้ายของมนุษย์ ในศตวรรษที่โลกกำลังเปลี่ยนสมดุล และทั้งหมดนี้เพิ่งเป็นเพียงฉากหน้า เพราะคำถามถัดไปคือ คนไทยไปทำอะไรในกรีนแลนด์ พวกเขาอยู่ตรงไหนของสังคมนั้น และทำไมอาหารไทยจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนอาร์กติก คำตอบกำลังรออยู่ในตอนถัดไป
คุณผู้ฟังครับ ในตอนที่แล้วเราพูดถึงกรีนแลนด์ในฐานะดินแดนปลายขอบโลก ประเทศที่กว้างใหญ่แต่ว่างเปล่า หนาวเย็นแต่เต็มไปด้วยช่องว่างทางโครงสร้าง วันนี้เราจะก้าวลึกลงไปอีกชั้น จากคำถามว่าใครอยู่ที่นั่น ไปสู่คำถามที่สำคัญกว่า ใครเข้าไปเติมระบบของประเทศนี้ และทำไมคนไทยจึงอยู่ในกลุ่มนั้น กรีนแลนด์ไม่ได้ขาดทรัพยากร แต่ขาดคนทำงาน โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความสม่ำเสมอ ความอดทน และการบริการกับผู้อื่นทุกวัน โรงแรม ร้านอาหาร ธุรกิจท่องเที่ยว โรงงานแปรรูปอาหารสี งานเหล่านี้คือหัวใจของเศรษฐกิจเมือง แต่กลับไม่ใช่ตัวเลือกอันดับแรกของแรงงานท้องถิ่นจำนวนมาก ไม่ใช่เพราะคนกรีนแลนด์ไม่ขยัน แต่เพราะโครงสร้างสังคมของพวกเขาไม่ได้กดดันให้ต้องทำงานทุกประเภทเพื่อความอยู่รอด รัฐสวัสดิการ เงินสนับสนุน และวิถีชีวิตดั้งเดิม ทำให้การเลือกงานเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตมากกว่าการแข่งขัน ผลลัพธ์คือ เศรษฐกิจต้องเดิน แต่แรงงานไม่พอ นี่คือจุดที่ระบบเริ่มมองออกไปนอกประเทศ ภายใต้การดูแลของเดนมาร์ก กรีนแลนด์ใช้กฎหมายแรงงานแบบยุโรป เปิดโอกาสให้ธุรกิจสามารถจ้างแรงงานต่างชาติ เมื่อพิสูจน์ได้ว่าไม่สามารถหาคนในประเทศมาทำงานนั้นได้ ฟังดูเป็นขั้นตอนทางกฎหมายธรรมดา แต่ในความเป็นจริง นี่คือประตูเงียบๆ ที่เปิดเชื่อมโลกอาร์กติกกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฟิลิปปินส์เข้ามาก่อน ตามมาด้วยไทย สองประเทศนี้มีลักษณะร่วมกันบางอย่างที่ระบบแรงงานกรีนแลนด์ต้องการ หนึ่ง คนทำงานบริการเป็น สอง ปรับตัวเก่ง สาม ทนสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย และ สี่ พร้อมเริ่มต้นใหม่ในที่ที่ไม่มีเครือข่ายเดิม แรงงานไทยจำนวนมากไม่ได้เดินทางไปกรีนแลนด์โดยตรง แต่ผ่านบริษัทจัดหางาน ผ่านนายจ้างในเดนมาร์ก หรือผ่านเครือข่ายคนไทยที่ไปอยู่ก่อนหน้า ข้อมูลไม่ได้อยู่ในเว็บไซต์ทางการ แต่อยู่ในกลุ่มปิด อยู่ในบทสนทนา อยู่ในการแนะนำแบบปากต่อปาก งานหนึ่งตำแหน่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของอีกหลายชีวิต เมื่อคนไทยกลุ่มแรกไปได้ พิสูจน์ว่าทำงานได้จริง อยู่ได้จริง และไม่เป็นปัญหากับสังคม ความเชื่อมั่นจึงเกิดขึ้น นายจ้างเริ่มมองหาแรงงานไทย ไม่ใช่เพราะราคาถูก แต่เพราะไว้ใจได้ ตรงนี้คือจุดสำคัญ เพราะมันเปลี่ยนสถานะของคนไทย จากแรงงานชั่วคราว ไปสู่แรงงานที่ระบบต้องการซ้ำ เมื่อมีงานก็มีการต่อสัญญา เมื่อมีการต่อสัญญาก็มีการพำนักระยะยาว และเมื่อการพำนักยาวขึ้น ชีวิตก็เริ่มก่อตัว มีบ้าน มีคู่ชีวิต มีลูก มีร้านอาหาร มีชุมชนเล็กๆ คนไทยไม่ได้เข้ามาเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ในคราวเดียว แต่เข้ามาทีละคน ทีละงาน ทีละครอบครัว จนวันหนึ่ง ตัวเลขที่ดูเล็ก เริ่มมีนัยสำคัญในเชิงโครงสร้าง ในประเทศที่มีประชากรเพียง ห้าหมื่น กว่าคน แรงงานต่างชาติไม่กี่คน สามารถเปลี่ยนสมดุลแรงงานทั้งเมืองได้ และนั่นคือเหตุผลที่คนไทยกลายเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มองเห็นได้ชัด แม้จะไม่เคยถูกพูดถึงในเวทีใหญ่ คำถามคือ เมื่อคนไทยเข้าไปอยู่ในระบบ พวกเขาไม่ได้เพียงเป็นแรงงาน แต่กำลังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของประเทศนั้นหรือไม่ คำตอบไม่ได้อยู่ในเอกสารทางการราชการ แต่อยู่ในร้านอาหาร อยู่ในครัว อยู่ในรสชาติที่คนกรีนแลนด์เริ่มคุ้นเคย และนั่นคือประตูบานต่อไปของเรื่องราวทั้งหมด
คุณผู้ฟังครับ เมื่อแรงงานไทยไม่ได้เป็นเพียงตัวเลข เมื่อการจ้างงานไม่ได้จบแค่สัญญา คำถามจึงขยับจากว่าคนไทยไปอยู่กรีนแลนด์ได้อย่างไร ไปสู่คำถามที่ลึกกว่า พวกเขายืนอยู่ตรงไหนในสังคมของประเทศนั้น ในกรีนแลนด์ เมืองไม่ได้ขยายตัวในแนวราบ แต่ขยายตัวตามแนวเศรษฐกิจ เมืองที่มีสนามบิน เมืองที่มีท่าเรือ เมืองที่มีโรงงานแปรรูปอาหารทะเล และเมืองที่เป็นศูนย์กลางการบริหาร คนไทยไม่ได้กระจายอยู่ทั่วเกาะ แต่กระจุกตัวอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ของชีวิตเมือง นุก เมืองหลวงที่เล็กที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่เป็นหัวใจทางการเมือง เศรษฐกิจ และการตัดสินใจ ที่นี่มีโรงแรม ร้านอาหาร และธุรกิจบริการมากที่สุด ซิซิมุหยุด เมืองใหญ่อันดับสอง ศูนย์กลางอุตสาหกรรมประมง และจุดเชื่อมต่อการเดินทางภายในประเทศ อิลูลิสแซต เมืองท่องเที่ยวใกล้ธารน้ำแข็ง ที่ผู้มาเยือนจากทั่วโลกต้องแวะมาเห็น ภาพน้ำแข็งแตกตัวกลางทะเล
ในเมืองเหล่านี้ คนไทยไม่ได้อยู่ในเงามืด แต่ทำงานอยู่ในพื้นที่ที่ผู้คนเห็นทุกวัน พนักงานโรงแรม เชฟ พนักงานครัว พนักงานทำความสะอาด แรงงานในโรงงานปลา ตำแหน่งเหล่านี้อาจไม่อยู่บนเวทีการเมือง แต่คือฟันเฟืองของชีวิตประจำวัน เมื่อคุณตื่นเช้าในนุก อาหารเช้าในโรงแรมอาจผ่านมือคนไทย เมื่อคุณออกไปทานข้าว รสชาติที่คุณคุ้นเคยอาจมาจากครัวไทย เมื่อคุณซื้อปลาแปรรูป กระบวนการก่อนถึงชั้นวางอาจมีแรงงานไทยอยู่เบื้องหลัง นี่คืออำนาจแบบเงียบ อำนาจที่ไม่ได้สั่งการ แต่ทำให้ระบบเดินต่อไปได้ ในสังคมขนาดเล็ก ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความหวือหวา ใครที่มาทำงานตรงเวลา ทำงานได้ต่อเนื่อง ไม่สร้างปัญหา จะถูกจดจำอย่างรวดเร็ว แรงงานไทยจำนวนมาก ได้ชื่อว่าทำงานหนัก อดทน และไม่เปลี่ยนงานบ่อย คุณสมบัติเหล่านี้ในประเทศใหญ่อาจไม่โดดเด่น แต่ในประเทศเล็กอย่างกรีนแลนด์ มันคือความได้เปรียบเชิงโครงสร้าง นายจ้างเริ่มรู้จัก ผู้จัดการเริ่มแนะนำต่อ ชื่อเสียงเดินทางเร็วกว่าเอกสาร จากแรงงานกลายเป็นคนที่ขาดไม่ได้ เมื่อเวลาผ่านไป บางคนไม่ได้หยุดอยู่แค่ตำแหน่งลูกจ้าง ร้านอาหารไทยเริ่มปรากฏ ไม่ใช่ในฐานะร้านชีตภัณฑ์เล็กๆ แต่ในฐานะร้านที่คนท้องถิ่นเลือกเข้า เหตุผลไม่ซับซ้อน อาหารไทยมีรสชัด เข้ากับสภาพอากาศหนาว และแตกต่างจากอาหารยุโรปที่ซ้ำจำเจ ต้มร้อนๆ แกงเข้มๆ ข้าวหอม พริก สมุนไพร สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงอาหาร แต่เป็นประสบการณ์ใหม่ในเมืองน้ำแข็ง เมื่อร้านอยู่รอด ธุรกิจเริ่มมั่นคง คนไทยบางส่วนเริ่มก้าวข้ามเส้นของแรงงาน เข้าสู่เส้นของผู้ประกอบการ จากผู้ถูกเลือก กลายเป็นผู้เลือก นี่คือการเปลี่ยนสถานะที่ไม่ได้เขียนไว้ในกฎหมาย แต่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน แน่นอน การเป็นคนต่างชาติไม่เคยง่าย อุปสรรคด้านภาษา วัฒนธรรม สภาพอากาศ และความโดดเดี่ยวยังคงอยู่ แต่ในสังคมที่เล็ก ความคุ้นเคยคือทุน เมื่อคนไทยเริ่มเป็นที่รู้จัก ความเป็นคนนอกค่อยๆลดความคมลง คำถามที่ตามมาคือ เมื่อคนไทยเริ่มฝังราก สังคมกรีนแลนด์กำลังเปลี่ยนไปหรือไม่ และที่สำคัญกว่านั้นคือ คนไทยเองกำลังเปลี่ยนบทบาทของตัวเอง จากแรงงานเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า คำตอบไม่ได้อยู่ในตัวเลข แต่อยู่ในรสชาติ อยู่ในความคุ้นเคย และอยู่ในชีวิตประจำวัน และนั่นจะนำเราไปสู่ประเด็นถัดไป อาหารไทยกับอำนาจที่นุ่มแต่ลึกในดินแดนน้ำแข็ง คุณผู้ฟังครับ จากแรงงานสู่ผู้ประกอบการ จากคนที่เข้าไปเติมระบบ สู่คนที่เริ่มเปลี่ยนบรรยากาศของเมือง ตอนที่แล้วเราพูดถึงตำแหน่งของคนไทยในสังคมกรีนแลนด์ วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าแรงงาน สิ่งที่ไม่ต้องมีอำนาจ ไม่ต้องมีตำแหน่ง แต่ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันของผู้คน อาหารไทย ในประเทศที่ฤดูหนาวยาวนาน อุณหภูมิติดลบ และอาหารพื้นถิ่นมีตัวเลือกจำกัด การกินไม่ได้เป็นเพียงเรื่องรสชาติ แต่เป็นเรื่องของความอบอุ่น และสภาพจิตใจ อาหารดั้งเดิมของกรีนแลนด์เน้นเนื้อ ปลา ไขมัน และรสชาติเรียบ เพื่อการอยู่รอดในสภาพแวดล้อมสุดขั้ว นี่คืออาหารที่หล่อเลี้ยงร่างกาย แต่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความหลากหลาย เมื่อแรงงานไทยเข้ามา ครัวเล็กๆ เริ่มเปลี่ยนหน้าที่จากพื้นที่ทำงานเป็นพื้นที่ทดลอง ต้มยำ ผัด แกง ข้าวสวยร้อนๆ ในตอนแรกอาหารไทยไม่ได้ถูกมองเป็นวัฒนธรรม แต่เป็นเพียงทางเลือกใหม่ของคนทำงานต่างชาติ แต่ในเมืองที่ร้านอาหารมีไม่มาก สิ่งใหม่จะถูกมองเห็นเร็ว ร้านอาหารไทยเริ่มไม่ได้มีแค่ลูกค้าคนไทย แต่มีคนท้องถิ่น พนักงานรัฐ นักท่องเที่ยว และแรงงานชาติอื่น เหตุผลไม่ได้ซับซ้อน อาหารไทยมีรสชัด มีความร้อน มีเครื่องเทศ และให้พลังงานสูง ในฤดูหนาวสิ่งเหล่านี้คือความสบาย ความนิยมไม่ได้เกิดจากการโฆษณา แต่เกิดจากการบอกต่อ ในสังคมขนาดเล็ก ประสบการณ์หนึ่งแพร่กระจายได้ทั้งเมือง เมื่อร้านหนึ่งอยู่รอด ร้านถัดไปก็เกิด จากร้านตามสั่ง สู่ร้านจริงจัง จากครัวเล็ก สู่ธุรกิจเต็มรูปแบบ สิ่งที่น่าสนใจคืออาหารไทยในกรีนแลนด์ไม่ได้หยุดที่สูตรดั้งเดิม วัตถุดิบจำนวนมากต้องปรับตามของที่มี เนื้อกวาง เนื้อแมวน้ำ ปลาอาร์กติก ผักที่ปลูกได้จำกัด การผสมผสานไม่ได้เกิดจากความตั้งใจเชิงวัฒนธรรม แต่เกิดจากความจำเป็น และผลลัพธ์คืออาหารไทยแบบอาร์กติกที่ไม่เหมือนที่ใดในโลก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องอาหาร แต่มันคือกระบวนการปรับตัวของวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่ไม่ได้แข็ง แต่ยืดหยุ่น ไม่ปะทะ แต่แทรกซึม โดยไม่รู้ตัวอาหารไทยเริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเมือง เมื่อคนกรีนแลนด์นัดกันไปกินข้าว ร้านไทยกลายเป็นตัวเลือก เมื่อมีแขกมาเยือน ร้านไทยถูกแนะนำ เมื่ออยากกินอะไรที่ต่าง อาหารไทยถูกนึกถึง นี่คืออิทธิพลที่ไม่ได้ใช้ภาษา ไม่ได้ใช้สื่อ แต่ใช้ประสบการณ์ตรง ในทางยุทธศาสตร์สิ่งนี้เรียกว่าอำนาจนุ่ม อำนาจที่ไม่ได้บังคับ แต่ทำให้ผู้คนเลือกเอง โดยที่ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครโฆษณา ไม่มีใครประกาศ มันเกิดขึ้น เงียบ ช้า แต่มั่นคง และเมื่ออาหารอยู่ได้ ธุรกิจอยู่ได้ คนก็อยู่ได้ ร้านอาหารกลายเป็นศูนย์กลางชุมชน เป็นที่พบปะ เป็นที่แลกเปลี่ยนข้อมูล เป็นพื้นที่ที่คนไทยรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยว ในดินแดนที่ห่างไกล ความรู้สึกเป็นบ้านมีค่ามากกว่าเงิน คำถามคือ เมื่ออาหารไทยไม่ใช่แค่ของกิน แต่เป็นพื้นที่ทางสังคม บทบาทของคนไทยกำลังเปลี่ยนจากแรงงานเป็นผู้สร้างพื้นที่หรือไม่ และถ้าใช่ ชุมชนไทยในกรีนแลนด์กำลังพัฒนาไปในทิศทางใด คำตอบไม่ได้อยู่ในร้านอาหารเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ในความสัมพันธ์ การตั้งถิ่นฐาน และการเติบโตของคนรุ่นถัดไป ซึ่งจะนำเราไปสู่คำถามที่ลึกกว่าเดิม เมื่อคนไทยไม่ได้แค่อยู่ แต่เริ่มหยั่งราก กรีนแลนด์กำลังเปลี่ยนไปอย่างไร และคนไทยกำลังเปลี่ยนไปแค่ไหน
คุณผู้ฟังครับ จากอาหาร จากร้านเล็กๆ จากพื้นที่ที่ให้ความอบอุ่นในฤดูหนาว เรื่องราวกำลังเคลื่อนจากวัฒนธรรมไปสู่สิ่งที่ลึกและยาวนานกว่า การตั้งถิ่นฐาน เมื่อแรงงานอยู่ได้นานพอ เมื่อธุรกิจเริ่มมั่นคง คำถามของชีวิตจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ จะอยู่ต่อหรือไม่ จะสร้างอนาคตที่นี่ได้หรือเปล่า และคำว่าบ้านยังหมายถึงที่เดิมอยู่หรือไม่ ในกรีนแลนด์ การอยู่ยาวไม่ใช่เรื่องเล็ก ระบบการพำนัก การต่อสัญญางาน การขอถิ่นที่อยู่ระยะยาว ล้วนผ่านกฎหมายที่เข้มงวด และต้องอาศัยความต่อเนื่อง คนไทยจำนวนหนึ่งเลือกเส้นทางนี้ ไม่ใช่ทุกคน แต่เพียงพอจนเกิดรูปแบบที่ชัดเจน จากแรงงานเดี่ยวกลายเป็นคู่ชีวิต จากคู่ชีวิตกลายเป็นครอบครัว การแต่งงานข้ามวัฒนธรรมเริ่มเกิดขึ้น ลูกครึ่งไทยกรีนแลนด์เริ่มลืมตาดูโลกในดินแดนที่หิมะตกหนักกว่าฝน นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะเมื่อมีลูก การตัดสินใจจะไม่ใช่แค่เรื่องงาน แต่เป็นเรื่องอนาคต โรงเรียน ภาษา สัญชาติ การยอมรับในสังคม เด็กที่เกิดในกรีนแลนด์เข้าโรงเรียนของรัฐ พูดภาษากรีนแลนด์และเดนมาร์กได้คล่องกว่าภาษาไทย ในขณะที่บ้านยังคงมีข้าว มีแกง มีสำเนียงไทย อัตลักษณ์ไม่ได้หายไป แต่มันกำลังผสม คนรุ่นแรกอดทน ทำงานและปรับตัว คนรุ่นถัดมากำลังตั้งคำถาม ฉันเป็นใคร บ้านฉันอยู่ที่ไหน และอนาคตของฉันผูกอยู่กับดินแดนนี้มากแค่ไหน ในมุมของรัฐ การมีครอบครัวต่างชาติไม่ใช่เรื่องกังวล หากพวกเขาทำงาน เสียภาษีและไม่เป็นภาระ แต่ในมุมเชิงยุทธศาสตร์ นี่คือการเปลี่ยนโครงสร้างประชากรอย่างช้าๆ กรีนแลนด์เป็นประเทศที่ประชากรลดลงต่อเนื่อง คนหนุ่มสาวย้ายออก อัตราการเกิดต่ำ ทุกครอบครัวใหม่จึงมีความหมาย โดยเฉพาะครอบครัวที่พร้อมทำงาน พร้อมตั้งรกราก และพร้อมเลี้ยงลูกในระบบของรัฐ คนไทยไม่ได้เข้ามาแทนที่ใคร แต่เข้ามาเติมช่องว่างที่สังคมเองก็รู้ว่ามี ในเมืองเล็ก การมีเด็กเพิ่มหนึ่งคน เปลี่ยนบรรยากาศทั้งห้องเรียน การมีครอบครัวใหม่เปลี่ยนสมดุลชุมชน นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านที่เงียบ ไม่มีการเดินขบวน ไม่มีการประกาศนโยบาย ไม่มีข่าวใหญ่ แต่เกิดขึ้นทุกวันในโรงเรียน ในสนามเด็กเล่น และในบ้านที่มีสองภาษา คำถามคือ เมื่อเวลาผ่านไป คนไทยในกรีนแลนด์จะยังถูกเรียกว่าแรงงานต่างชาติ หรือจะถูกมองเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และเมื่อคนรุ่นใหม่เติบโต พวกเขาจะเลือกผูกอนาคตกับที่ใด กรีนแลนด์ เดนมาร์ก หรือประเทศไทยที่พวกเขารู้จักผ่านเรื่องเล่า นี่คือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ การหยั่งรากได้เริ่มแล้ว ไม่ใช่ในเชิงสัญลักษณ์ แต่ในชีวิตจริง และเมื่อรากหยั่งลึก การถอนออกจะไม่ง่ายอีกต่อไป ทั้งหมดนี้กำลังนำเราไปสู่ประเด็นถัดไป เมื่อคนไทยไม่ได้เป็นเพียงชุมชนแรงงาน แต่เป็นส่วนหนึ่งของอนาคตประชากร บทบาทของพวกเขาในเกมอำนาจ เศรษฐกิจ และภูมิรัฐศาสตร์อาร์กติก จะเล็กอย่างที่คิดจริงหรือไม่ คำตอบกำลังรออยู่ในเรื่องราวถัดไป
คุณผู้ฟังครับ เมื่อการหยั่งรากเกิดขึ้น เมื่อครอบครัวใหม่เริ่มก่อตัว เรื่องราวของคนไทยในกรีนแลนด์ไม่ได้หยุดอยู่ที่ชีวิตส่วนตัวอีกต่อไป มันเริ่มเชื่อมโยงกับโครงสร้างใหญ่ที่กำลังเปลี่ยนโลกทั้งใบ กรีนแลนด์ไม่ใช่แค่ดินแดนน้ำแข็ง แต่คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด น้ำแข็งที่ละลายกำลังเปิดเส้นทางเดินเรือใหม่ ทรัพยากรใต้ผืนดินกำลังถูกประเมินค่าใหม่ และมหาอำนาจกำลังจับตามองพื้นที่แห่งนี้อย่างใกล้ชิด สหรัฐอเมริกา จีน ยุโรป ต่างมีผลประโยชน์ทับซ้อนในพื้นที่ที่เคยถูกมองว่าไกลเกินเอื้อม ในเกมระดับโลก กรีนแลนด์คือหมากสำคัญ แต่ในเกมนี้ไม่ได้มีแค่รัฐ ไม่ได้มีแค่กองทัพ และไม่ได้มีแค่การทูต ประชากรคืออีกหนึ่งตัวแปรที่เงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด ประเทศที่มีประชากรน้อยย่อมเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลง ทั้งทางเศรษฐกิจและทางการเมือง แรงงาน ครอบครัว เด็กที่เกิดใหม่ ทั้งหมดนี้คืออนาคตของรัฐ ในบริบทนี้ ชุมชนต่างชาติไม่ใช่เพียงผู้มาอาศัย แต่เป็นส่วนหนึ่งของสมการระยะยาว คนไทยอาจไม่ได้มีจำนวนมาก แต่มีคุณสมบัติบางอย่างที่รัฐเล็กอย่างกรีนแลนด์ให้ความสำคัญ ทำงานต่อเนื่อง ตั้งถิ่นฐาน ไม่ก่อความขัดแย้ง และพร้อมผูกชีวิตไว้กับระบบ นี่คือทุนทางสังคมที่ไม่ปรากฏในรายงานข่าว แต่ถูกรับรู้ในระดับนโยบาย ยิ่งเมื่อกรีนแลนด์เผชิญปัญหาคนหนุ่มสาวย้ายออก แรงงานวัยทำงานลดลง และอัตราการเกิดต่ำ ทุกครอบครัวใหม่จึงมีน้ำหนักมากกว่าตัวเลข ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ ชุมชนอย่างคนไทยไม่ใช่ภัย แต่คือเสถียรภาพของแรงงาน เสถียรภาพของชุมชน และเสถียรภาพของชีวิตเมือง ขณะเดียวกัน ในระดับโลก การแข่งขันอิทธิพลไม่ได้วัดกันแค่ฐานทัพหรือเงินลงทุน แต่วัดกันที่ใครอยู่ ใครทำงาน และใครจะอยู่ต่อในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ในโลกที่การอพยพกลายเป็นเครื่องมือทางอำนาจ การมีประชากรที่เลือกจะอยู่มีความหมายยิ่งกว่าการครอบครองพื้นที่ คนไทยในกรีนแลนด์อาจไม่ได้ถือหนังสือเดินทางของรัฐมหาอำนาจ แต่พวกเขาถือสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ชีวิตประจำวัน ความสัมพันธ์ และความผูกพันกับพื้นที่ อิทธิพลแบบนี้ไม่ส่งเสียงดัง ไม่ปรากฏบนพาดหัวข่าว แต่มันเปลี่ยนประเทศจากข้างใน คำถามคือ เมื่อโลกภายนอกเริ่มมองกรีนแลนด์ด้วยสายตาใหม่ ชุมชนเล็กๆ อย่างคนไทยจะถูกมองอย่างไร จะเป็นเพียงแรงงาน หรือจะเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่รัฐต้องคำนึงถึง และในวันที่การแข่งขันอำนาจเข้มข้นขึ้น ชีวิตของคนธรรมดาจะยังคงเดินไปอย่างเงียบๆได้หรือไม่ นี่ไม่ใช่คำถามไกลตัว เพราะในเกมภูมิรัฐศาสตร์ ไม่มีใครเล็กเกินไป ทุกการตั้งถิ่นฐาน ทุกการเกิด และทุกการเลือกจะอยู่ ล้วนเป็นการตัดสินใจทางประวัติศาสตร์ และทั้งหมดนี้กำลังพาเราไปสู่บทสรุปสุดท้าย เมื่อมองย้อนกลับไปจากจุดเริ่มต้นจนถึงภาพใหญ่ของโลก คนไทยในกรีนแลนด์กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของมนุษย์ ในโลกที่กำลังเปลี่ยนทิศทาง คำตอบนั้นอยู่ไม่ไกล และกำลังรอการเปิดเผยในตอนถัดไป
คุณผู้ฟังครับ เราเดินทางมาไกลจากแรงงานไม่กี่คน สู่ชุมชนเล็กๆ จากร้านอาหารหนึ่งร้าน สู่ครอบครัว รุ่นลูกและการหยั่งราก ในตอนสุดท้ายนี้คำถามไม่ใช่แล้วว่า คนไทยไปอยู่กรีนแลนด์ได้อย่างไร แต่คือเรื่องราวทั้งหมดนี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับโลกที่กำลังเปลี่ยนไป กรีนแลนด์คือภาพย่อส่วนของอนาคต ประเทศเล็ก ประชากรน้อย ทรัพยากรสูง อยู่ในจุดตัดของอำนาจโลก และในประเทศแบบนี้ คนธรรมดาไม่เคยเป็นเรื่องเล็ก แรงงานหนึ่งคนสามารถเปลี่ยนธุรกิจหนึ่งแห่ง ครอบครัวหนึ่งครอบครัว สามารถเปลี่ยนชุมชนหนึ่งเมือง เมื่อมองย้อนกลับไป คนไทยไม่ได้เข้าไปกรีนแลนด์ในฐานะผู้พิชิต ไม่ใช่นักลงทุน ไม่ใช่รัฐ แต่เข้าไปในฐานะผู้ทำงาน ผู้ปรับตัว และผู้เลือกจะอยู่ นี่คือพลังของการอพยพในศตวรรษนี้ ไม่ใช่การเคลื่อนย้ายแบบมวลชน แต่เป็นการเคลื่อนย้ายแบบเงียบ ที่เปลี่ยนโครงสร้างจากข้างใน โลกยุคใหม่ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเส้นเขตแดนเพียงอย่างเดียว แต่ถูกกำหนดด้วย ใครอยู่ ใครทำงาน และใครสร้างอนาคตในพื้นที่นั้น เรื่องของคนไทยในกรีนแลนด์จึงไม่ใช่เรื่องเฉพาะถิ่น แต่มันคือสัญญาณ สัญญาณว่าแรงงานจากประเทศกำลังพัฒนา ไม่ใช่แค่ผู้ตาม แต่เป็นผู้ร่วมกำหนดทิศทางสังคม สัญญาณว่าอำนาจไม่ได้อยู่แค่ในมือรัฐ แต่อยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คน และสัญญาณว่าวัฒนธรรมที่ยืดหยุ่นสามารถเดินทางได้ไกลกว่ากองทัพ อาหาร ภาษา ครอบครัว ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือของการอยู่รอดในโลกใหม่ สำหรับประเทศไทย เรื่องนี้ควรถูกมองอย่างจริงจัง คนไทยในต่างแดนไม่ใช่เพียงแรงงานส่งเงินกลับบ้าน แต่เป็นตัวแทนทางสังคม ทางวัฒนธรรม และในบางกรณี ทางยุทธศาสตร์ รัฐที่เข้าใจบทบาทของคนเหล่านี้จะมองเห็นโอกาส รัฐที่มองข้ามอาจสูญเสียอิทธิพลโดยไม่รู้ตัว สำหรับกรีนแลนด์ คนไทยไม่ใช่คำตอบทั้งหมด แต่เป็นส่วนหนึ่งของคำตอบ คำตอบของคำถามว่า ประเทศเล็กจะอยู่รอดอย่างไรในโลกที่การแข่งขันรุนแรงขึ้นทุกวัน ด้วยการเปิดพื้นที่ให้คนที่พร้อมอยู่ พร้อมทำงาน และพร้อมสร้างอนาคต สุดท้ายแล้ว เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกรีนแลนด์เพียงแห่งเดียว และไม่ได้เกี่ยวกับคนไทยเพียงกลุ่มเดียว แต่มันเกี่ยวกับมนุษย์ ในโลกที่อากาศเปลี่ยน เศรษฐกิจเปลี่ยน และอำนาจกำลังเคลื่อนย้าย ใครจะคิดว่าเรื่องราวใหญ่ระดับโลกจะสะท้อนผ่านชีวิตของพ่อครัว แรงงานโรงงาน และครอบครัวเล็กๆ ในดินแดนน้ำแข็ง แต่บางครั้งประวัติศาสตร์ก็ถูกเขียนด้วยเรื่องเล็กที่สุด คำถามสุดท้ายที่อยากฝากไว้คือ ในโลกที่กำลังเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว คุณเลือกจะยืนอยู่ตรงไหน และถ้าวันหนึ่ง แผนที่โลกไม่ได้วัดด้วยเส้นแบ่งประเทศ แต่วัดด้วยผู้คนที่เลือกจะอยู่ เราในฐานะสังคม พร้อมจะมองเห็นคุณค่าของพวกเขาแล้วหรือยัง